สวัสดีครับ ผมตะวันนะครับ สำหรับวันนี้ TSD Tip ตอนที่ เก้า นะครับ มาคุยกันในเรื่องของอาการ run หา Mode Shape แล้วก็หา Mass Participation นะครับ ถ้าอาคารเรานะครับยังไม่ได้ run ตัว Seismic Wizard นะครับ เราสามารถหาตัว Mode Shape แล้วก็ Mass Participation ของอาคารเราได้ยังไงนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับให้เราไปที่แท็บ Analyze นะครับแท็บ Analyze แล้วก็ไปที่ Setting นะครับ ไปที่ Setting ปุ๊บ มาดูตรงนี้ก่อนเลย First Order Modal นะครับ ตรงนี้ First Order Modal คลิกเข้าไป ตรงนี้ ตรงโหมดนะครับ ตรง Initial Number of Mode เนี่ย จะเป็นการเซตก่อนที่แรกเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะวงให้ดู โอเค ตรงนี้นะครับ หัวข้อโหมดตรงนี้ คือตรงนี้เราเซตไว้น้อยๆก่อนก็ได้นะครับ เซตไว้สักสิบโหมดสิบสองโหมดอะไรก็แล้วแต่นะครับ ดูตามความซับซ้อนของอาคารเรา ถ้าอาคารเรามันไม่ซับซ้อน ผมคิดว่าอย่างอาคารเนี้ยสิบโหมดก็น่าจะ run ได้ได้ครบนะครับ แล้วก็ ตัว achievement นะครับ ว่าเราต้องการให้อาคารเราเนี่ยมันเจอ mass participation เนี่ยที่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ก็คือนี้ผมเซตไว้ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ทั้ง สอง direction นะครับ ทั้ง สอง direction นะครับ โอเค ทีนี้ อ่า นะ อ่า หลังจากที่เราเซตตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ เราก็ กดโอเคไปก่อน เสร็จแล้วก่อนอื่นเลยเราต้องไปสร้างตัวที่เป็น mass ของอาคารเราก่อนนะครับ ให้เราไปที่ load นะครับ แล้วก็ combination อ่ะ ตอนนี้ load case เราใช่ไหมครับ load case เรามันยัง ตาม default ของโปรแกรมเนี่ย มันก็จะมีพวก self weight dead load live load ใช่ไหมครับ roof live snow อะไรเดี๋ยวอันนี้เราต้องลบออกถูกไหม ทีนี้ให้เราไปที่ combination นะครับ เราสร้าง combination ที่เป็น mass ของอาคารก่อน ให้เรากด add หนึ่งครั้งนะครับ อ่ะผมตั้งชื่อ combination นี้ว่า mass นะครับ เสร็จแล้วผมก็ add อ่า self weight นี่มัน add มาให้เราอยู่แล้ว เราก็ add เฉพาะ dead load เข้าไปนะครับ อาคารนี้ไม่ใช่อาคารเป็นโกดังเก็บ อ่าเก็บสินค้านะครับ เราก็ไม่ต้องเอา live load เข้ามา เราก็เอาเฉพาะ dead load เข้ามา เสร็จแล้วตรงนี้ตรง combination นะครับ เราต้องเปลี่ยนตรง class ตรงนี้ให้เป็น modal mass ก็คือเราจะบอกมันว่า combination ที่เราเพิ่งสร้างไปเนี่ย ให้เป็น mass ของอาคารนะครับ เสร็จแล้วกดโอเค จากนั้นทุกครั้งนะครับ อย่าลืมให้เราเปิด show process ขึ้นมา อ่า เดี๋ยวลอง validate สักหนึ่งครั้งก่อน ปึ๊บ อ่าแล้วก็เคลียร์ นะครับ เสร็จแล้วให้เราไปที่แท็บ analyze นะครับ แท็บ analyze จากนั้นให้เราคลิกปุ่มนี้นะครับ first order model นะครับ first order model นะครับ คลิกเลย มันจะเริ่ม run model analysis ให้เรานะครับ ตอนนี้มันจะเริ่มหา mass ให้อาคารเราแล้ว อ่ะ ตรงนี้เราจะเห็นได้ว่า นี่ผมไฮไลท์ให้ดูอีกที นี่ครับ mass file นะครับ mass file ตรงนี้ เห็นไหมครับ ครู่นะครับ นี่นะครับ mass file มันบอกว่ามันเจอ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือ เอ่อ direction หนึ่ง นะครับ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นี่ direction สอง นะครับ ขั้นแรกเนี่ยมันรัน สิบ โหมดตามที่ผมตั้งไว้ก่อน มันเจอเท่านี้ เห็นไหมครับ พอถึง stopping criteria ในแกนสิบห้า โหมดนะครับ มันได้ mass ในแกนแกน Z เพิ่มขึ้นมานิดนึง แต่ว่าแกน X กับแกน Y เนี่ยไม่เพิ่มนะครับ อันนี้เป็นเป็นการดูเปอร์เซ็นต์ mass participation คร่าวๆก่อนนะครับ โอเค ทีนี้พอเราได้ตารางนี้แล้ว เห็นไหมครับ เราได้ตารางนี้แล้ว เราก็สามารถไปเพิ่มโหมดแล้วว่าเราอยากอยากจะเพิ่มโหมดของอาคารนี้ไหมนะครับ โหมดในการ run mode shape ถ้าเราต้องการให้มันได้มากกว่า เก้าสิบ เราก็ต้องไปอาจจะเพิ่มโหมดมัน แต่ดูจากเปอร์เซ็นต์ที่เพิ่มขึ้น ห้า โหมดแล้วเนี่ยอาคารเรามันน่าจะต้องปรับปรุงอะไรสักหน่อยหนึ่งนะครับ เพื่อเพื่อความให้มันเป็น rigid มากขึ้น ให้มันเป็น mass มากขึ้นนะครับ เพราะดูแล้วว่า สิบ โหมดกับ สิบห้า โหมดเนี่ย x กับ y เท่ากันเลยนะครับ อ่านี่เราปิดปิดหน้าต่างนี้ไปก่อน วิธีการดูนะครับ ดู mode shape ก็คือให้เราคลิกที่ตอนนี้ให้เรามาอยู่ที่ result view นะครับ result view เสร็จแล้วให้เราเปิดตัว deflection ของทั้ง หนึ่ง ดี และ สอง ดี นะครับ เสร็จแล้วให้มาเลือกข้างล่างนี้เป็น combination ที่เป็น mass นะครับ combination ที่เป็น mass นะครับ ตรงนี้นะครับ อันนี้คือโหมดที่หนึ่งนะครับ ถ้าจะให้เห็นภาพชัดเจนก็กด animate นะครับ อันนี้คือโหมดที่หนึ่งนะครับ โหมดที่หนึ่งอ่า อันนี้คือเราจะเห็นว่า mass โหมดที่หนึ่งเป็นเท่านี้นะครับ direction หนึ่ง direction สอง direction สาม ก็คล้ายๆกับ x y z นั่นเองนะครับ อ่า โหมดที่สอง โหมดที่สองเป็นยังไง โหมดที่สองเป็นอย่างนี้นะครับ ก็มีการเสียรูปไปด้านข้างนะครับ โหมดที่สาม อ่า มีการบิดเข้ามาเกี่ยวข้อง เริ่มมีการเปลี่ยน อ่า double curve ด้วยนะครับ เปลี่ยน curve ด้วยนะครับ ก็เริ่มซับซ้อนขึ้นนะโหมดที่สี่เป็นยังไงนะครับ มีการบิดเพิ่มมานิดหนึ่งนะครับ ทีนี้ถ้าเราต้องการ อ่า อันนี้ผมผมปิดไปก่อนนะนะครับ ผมปิดไปก่อน ผมก็คลิกกากบาทตรงนี้ ทีนี้ถ้าผมต้องการดูตารางสรุปนะครับ ว่าไอ้ mass participation ของผมเนี่ยมันได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ผมต้องไปที่แท็บ analyze นะครับ แท็บ analyze แล้วก็คลิกปุ่มนี้ครับ model and result นะครับ model and result จากนั้นผมเลือก Result type ตรงนี้ให้เป็น first order modal นะครับ เสร็จแล้วผมเลือกตรงนี้ ให้เป็น sum mass เห็นไหมครับ มันจะบอกว่า mass ที่เป็นค่า sum เนี่ย อ่า direction หนึ่งเนี่ย เป็นเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็คือ เก้าสิบสามจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์เท่ากับใน show process ไหมตะกี้ นี่ครับ เก้าสิบสาม เห็นไหมครับ แล้วก็ mass participation ทิศทางที่สองนะครับ แปดสิบสี่จุดสี่หนึ่ง อ่าเนี่ยครับ แปดสิบสี่ เห็นไหมครับ แล้วก็แกน Z ห้าสิบสามจุดหนึ่งห้า เนี่ย ห้าสิบสาม นะครับ โอเค อันนี้คือ เอ่อการดู sum mass ใช่ไหมครับ ทีนี้ถ้าเราจะดูตัว modal frequency นะครับ หรือ mode shape ในในเอ่อ period ต่างๆ ว่าอยู่ที่ period เท่าไหร่บ้างนะครับ ตามไอ้รูป reflection ที่เราโชว์ไปเมื่อกี้นี้ อ่า เราคลิกตรงนี้เป็น modal frequency ใช่ไหมครับ จากนั้นเราต้องไปเลือกข้างล่างนะครับ ให้เป็น combination ของ mass มันก็จะบอกเราแต่ละโหมดว่าอ่ะที่ period เท่านี้นะครับ frequency เท่านี้ มี mass participation กี่เปอร์เซ็นต์ทิศทางไหนบ้าง นะครับ เนี่ยคิดเป็น mass กี่ตันข้างหลังตรงนี้ อ่ะก็บอกไปเลย อันนี้คือ สิบห้า โหมดที่เราตั้ง criteria ไว้นะครับ criteria ตรงไหนก็คือตรงนี้นั่นเอง ที่ first order modal นะครับ อ่ะเราบอกให้มัน stop ที่ สิบห้า เห็นไหมครับ ถ้าถ้าเราตั้งตรงนี้มากเกินไปมันก็จะรันนานนะครับ ถ้าเราตั้งตรงนี้น้อยไปมันอาจจะได้โหมดเริ่มต้นที่น้อยเกินไป อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ ประเภทของอาคารเรา อันนี้ต้องลองไปเล่นดู นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมลองเพิ่มตรงนี้เป็นสัก ยี่สิบ โหมดดูจะเกิดอะไรขึ้น นะครับ อ่ะแล้วผมไปที่ run first order modal ใหม่ ผมเปิด show process ครับเคลียร์ก่อน แล้วก็คลิก first order modal นะครับ อ่านี่สิบโหมดใช่ไหมครับ ยี่สิบโหมด ได้ แปดสิบเก้า อ่ะผมเพิ่มโหมดก็ก็ดีขึ้นนะครับ ดีขึ้น ผมว่าเพิ่มไปสัก ยี่สิบห้า โหมดก็น่าจะได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็วิธีการดูตัว mode shape แล้วก็ mass participation นะครับ เบื้องต้นของโมเดลเราก็ประมาณนี้นะครับ โอเค ขอบคุณครับ